นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องคำพิพากษากันต่อในประเด็นที่เกี่ยวกับการวิจารณ์ซึ่งจะต้องใช้ทั้งทฤษฎีและองค์ความรู้มาประกอบเพื่อให้คำตอบที่ได้ออกมานะจากการวิจารณ์นั้นเนี่ยมีประโยชน์นะแล้วก็น่าศึกษาค้นคว้าในลำดับต่อไปนี่ครับการที่จะเป็นนักวิจารณ์ที่ดีได้นั้นเนี่ยพื้นฐานแรกเริ่มเลยนะเราจะต้องมีองค์ความรู้บางส่วนนะครับที่เป็นส่วนหลักๆเนี่ยนะเกี่ยวกับวรรณกรรมเรื่องนั้นๆก่อนอย่างในกรณีของคำพิพากษานักเรียนก็ควรจะทราบนะความรู้พื้นฐานที่ว่าผู้แต่งก็คือชาติกอบจิตตินะครับแล้วก็เรื่องนี้ได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกนะครับในปี 2524 ก่อนที่ในปีถัดมาก็คือปี 2525 นะครับ ชาติกอบจิตติก็ได้รับรางวัลซีไรต์ในเรื่องนี้ครับนี่ครับรางวัลซีไรต์เนี่ยเป็นที่การันตีได้ว่านักเขียนผู้นั้นมีความสามารถมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ทันทีที่หนังสือเล่มนี้หรือว่าเล่มใดก็ตามนะครับได้รับรางวัลซีไรต์เนี่ยก็จะทำให้ยอดขายนั้นพุ่งสูงขึ้นด้วยพูดง่ายก็คือได้รับการยอมรับจากสังคมหรือว่าวงการนักอ่านค่อนข้างมากแล้วก็เป็นที่สะสมของนักอ่านทั่วๆไปด้วยนะครับนี้สิ่งที่ปรากฏชัดเจนเลยอย่างหนึ่งในวรรณกรรมเรื่อง คำพิพากษานี่นะครับก็คือประเด็นความโหดเหี้ยมจากการที่ชาวบ้านพากันตัดสินผู้อื่นอย่างอคติ ฟักเนี่ยเขาถูกกล่าวหาใช่ไหมครับว่ามีความสัมพันธ์ทางเพศกับสมทรงสมทรงคือใครครับสมทรงก็คือหญิงสาวที่สติไม่ดีแล้วก็อยู่ในฐานะแม่เลี้ยงของฟักด้วยแต่ไม่ว่าฟักเขาจะแก้ตัวอย่างไรก็ไม่สามารถทำให้ชาวบ้านนั้นเปลี่ยนความคิดได้เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าชาวบ้านนั้นปักใจเชื่อไปแล้วใช่ไหมครับว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินกว่าคำว่าแม่เลี้ยงและลูกเลี้ยงนั่นเองฟักเนี่ยเดิมทีนะเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมมากเลยนะครับบัดนี้เขากลายเป็นคนที่น่ารังเกียจแล้วก็หายไปจากความสนใจของฟักแล้วฟักเกิดความเครียดครับจนต้องหันไปดื่มเหล้านะแล้วดื่มเนี่ยไม่ใช่ดื่มน้อยๆนะครับเขาดื่มหนักมากดื่มเพื่ออะไรครับเพื่อบรรเทาความทุกข์ที่มีอยู่ในใจของเขาให้หมดไป จนกระทั่งเหล้านี่เองครับได้เป็นปัจจัยหนึ่งที่นำฟักไปสู่ความตาย นี่ครับนับตั้งแต่วรรณกรรมเรื่องคำพิพากษาเนี่ยนะครับได้ ตีพิมพ์เผยแพร่ไปสู่สังคมเนี่ยนะครับผู้ที่ได้อ่านแล้วก็ศึกษาวรรณกรรมเรื่องนี้เนี่ยก็จะพากันเกิดความเข้าใจไปในรูปแบบ เดียวกันนะครับเบื้องต้นก็คือว่าชาวบ้านวรรณกรรมเรื่องนี้นะถูกมองถูกตีค่าเลยว่า ทำให้ฟักต้องประสบกับความพินาศในชีวิตเพราะอะไรครับเพราะว่าในตัวเรื่องนะฟักมักจะโทษคนอื่นตลอดเวลาเลยนะครับถ้าเราสังเกตฟักจะบอกว่าเพราะคนอื่นแท้ๆเลยที่ทำให้ชีวิตฉันต้องตกต่ำเพราะอีนางสมทรงนะเพราะไอ้คนนู้นไอ้คนนี้ไอ้ทิศเตี้ยงไอ้ทิศทรง แกโทษตลอดเลยเพราะฉะนั้นไอ้แนวคิดลักษณะนี้ครับมันจะนำไปสู่การเปรียบเทียบวาทกรรมของชองปอนซาร์ที่เป็นนักปรัชญาสกุลอติภาวนิยมนะครับว่านรกคือผู้อื่น นรกคือผู้อื่นก็คือ Hell is other people นะครับคนอื่นน่ะเลวหมดฉันดีอยู่คนเดียวนะครับคนอื่นจะทำอะไรก็ ผิดไปหมดแล้วการที่ฉันจะเลวบ้างเนี่ยเพราะอะไรก็เพราะว่าคนอื่นนั้นมากดดันหรือว่ากระทำให้ฉันเป็นแบบนั้นนี่ก็คือแนวคิดของนรกคือผู้อื่น ทีนี้ ถ้าเราจะมองอีกแง่หนึ่งเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมครับว่าตัวฟักเองนั่นแหละก็คือผู้ที่ทำลายชีวิตตัวเองเพราะอะไรครับเพราะว่า ฟักนั้นรู้ทั้งรู้ใช่ไหมครับว่าพฤติกรรมของตนเองเนี่ย จะนำไปสู่ความพินาศคือตัวเองไปอยู่ใกล้ชิดกับสมทรงเนี่ยชาวบ้านเขาก็บอกแล้วนะตั้งท่ารังเกียจต่างๆนานาแล้วแต่ฟักก็ยังมีความประพฤติที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือหัวดื้อก็ว่าได้นะเพราะฉะนั้นแน่นอนครับคำครหานินทาต่างๆเนี่ยก็จะต้องหลั่งไหลเข้ามาหาตัวฟักด้วย แล้วก็ฟักก็ไม่ยอมบริหารจัดการในแนวทางที่เหมาะสมถามว่าในประเด็นที่ฟักถูกนินทาเนี่ยฟักควรจะทำอย่างไรเหมือนอย่างเราถูกคนอื่นด่าว่านะครับเราก็จะมีการบริหารจัดการอย่างอื่นเช่น เราก็มีกลุ่มของเราเพื่อถ่วงดุลอำนาจนะกลุ่มที่มาด่าว่านินทาเรามีเพื่อนมีฝูงคอยปกป้องอะไรอย่างนี้หรือว่าแก้ตัวบางคนอาจจะเข้าไปอธิบายหรือว่าพูดคุยนะไม่เหินห่างหรือว่าตีตัวแปลกแยกออกจากสังคมอันนี้ก็คือการบริหารจัดการแบบง่ายๆนะครับซึ่งฟักก็อาจจะคิดไม่ถึง นะครับในประเด็นต่อมานะครับมีนักวิชาการไทยนะก็คืออาจารย์พิเชษฐ์แสงทองเนี่ย ท่านก็ชี้ให้เห็นนะครับว่าตัวละครในเรื่องคำพิพากษาเนี่ยจริงๆแล้วนะครับถูกแบ่งออกเป็น2ฝ่ายชัดเจนเลยฝ่ายแรกก็คือฝ่ายครูใหญ่แล้วก็ชาวบ้านนะครับฝ่ายที่2ก็คือฝ่ายไอ้ฟักกับลุงไข่ ทีนี้เราผู้อ่านอย่างเรานะครับผู้อ่านอย่างเราจะถูกจัดอยู่ใน ตัวละครกลุ่มไหนนะพูดง่ายๆคือเราจะเข้าข้างใครแน่นอนครับนักเรียนไม่มีใครที่อ่านเรื่องนี้ในจบแรกแล้วไปเข้าข้างครูใหญ่หรือชาวบ้านถูกไหมครับเพราะว่า เรารู้สึกว่าครูใหญ่กับชาวบ้านไม่ใช่คนดีอ่ะแล้วถามต่อไปครับว่าแล้วทำไมเราคิดแบบนั้นล่ะทำไมเราจึงคิดว่าครูใหญ่และชาวบ้านไม่ใช่คนดีเพราะว่าเราฟังแต่คำพูดของฟักอย่างเดียว เราไม่มีโอกาสได้ฟังเสียงเล่านะจากชาวบ้านจากครูใหญ่จากทิศเที่ยงจากทิศตรง เลยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าเราจะอคติและลำเอียงเชื่อฟักมากกว่าที่จะเชื่อชาวบ้านและครูใหญ่นั่นเองครับ ทีนี้อาจารย์พิเชษเนี่ยก็วิจารณ์ว่าผู้เขียนเนี่ยเขาจะใช้โครงเรื่อง2โครงเรื่องด้วยกันซ้อนกันอยู่นะครับโครงเรื่องแรกก็คือโครงเรื่องแบบโศกนาฏกรรมหรือว่า tragedy นะโครงเรื่องที่2ก็คือโครงเรื่องแบบสุขนาฏกรรมนะหรือว่า comedy บางคนอาจจะรู้สึกย้อนแย้งอยู่ในใจว่ามันเป็นโศกนาฏกรรมแล้วมันเป็นสุขนาฏกรรมได้ด้วยหรือ นั่นเองครับถ้าเราจะมองอย่างลึกซึ้งนะครับในแง่มุมของ tragedy หรือว่าโศกนาฏกรรมเนี่ยก็คือพระเอกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้พระเอกคือใครครับก็คือฟักเขาพ่ายแพ้ต่อสังคมอย่างหมดรูปไม่ว่าเขาจะคิดกระบวนการอะไรออกมาเขาก็ไม่สามารถที่จะมีที่อยู่ในสังคมได้และก็ต้องตายไปในที่สุด ในประเด็นต่อมาก็คือประเด็นสุขนาฏกรรมหรือว่า comedy เนี่ยอาจารย์พิเชษบอกว่ามันเป็นประเด็นเกี่ยวกับธรรมะชนะอธรรม พูดตรงนี้หลายคนก็อาจจะงงว่าธรรมะชนะอธรรมอย่างไรธรรมะชนะอธรรมครับเพราะว่าผู้อ่านไงครับถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ ฟักแล้วก็สัปเหร่อไข่ถูกไหมครับไม่มีใครที่อ่านจบแรกแล้วไปเชียร์ครูใหญ่แล้วก็ชาวบ้านอื่นๆไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ครับฟักเขาชนะแล้วเขาชนะที่สามารถร้องขอความเห็นใจจากผู้อ่านได้นะพูดอย่างนี้ก็คือในแง่ของประเด็นมิติการอ่านเนี่ยมันจะมีอยู่3มิติหลักๆใช่ไหมครับก็คือมิติของผู้อ่านมิติของผู้แต่งแล้วก็มิติของตัวบท3ส่วนนี้แทบแยกกันไม่ออกถูกไหมครับตัวบทจะมีความหมายอะไรถ้า ไม่มีผู้แต่งแต่งออกมาหรือว่าไม่มีผู้อ่านอ่านมันถูกไหมครับไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ ขาดความหมายขาดองค์ความรู้ครับอย่างนั้นกรณีนี้ก็คือธรรมะชนะธรรมก็คือผู้อ่านถูกกรุ๊ปลงไปอยู่รวมกับสัปเหร่อไข่และไอ้ฟักนั่นเอง ในประเด็นต่อมาครับนักเรียนครับ ก็คือแนวคิดของอาจารย์อิราวดีไตรลังคะอาจารย์ก็มีความคิดที่สอดคล้องนะกับแนวคิดของ อาจารย์พิเชษฐ์แสงทองคืออาจารย์บอกว่าในเรื่องคำพิพากษาเนี่ยถ้าว่าไปแล้วมันมีการจำกัดมุมมองของผู้เล่า ให้เกิดความอคติเห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าข้างฟักว่าเป็นผู้ที่ได้รับความอยุติธรรมเพราะว่าไปรับรู้เรื่องราวแบบฟังความข้างเดียว นะผ่านใครครับผ่านคำบอกเล่าอย่างในฟัก คำบอกเล่าอย่างสัปเหร่อไข่นะซึ่งจริงๆแล้วมันก็อาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างหรือว่า อาจจะไม่จริงเลยนะหรือว่าเราฟังแต่ประเด็นแง่มุมของเขาอย่างเดียวเราก็พอเห็นอกเห็นใจเขาไปครับเพราะฉะนั้นคำพิพากษาของผู้อ่านเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยนะครับก็ยังเป็นคำพิพากษาที่ติดข้องอยู่กับคำนี้ครับ อคตินั่นเองนะครับในประเด็นต่อไปครับถ้าเราจะศึกษานะตามทฤษฎีความต้องการของมัสโลเนี่ยนะครับหรือว่า Need Theory เนี่ยเราจะพบเลยครับว่ามัสโลได้จำแนกความต้องการของมนุษย์เนี่ยออกเป็น5ขั้นหลักๆนะครับ ลำดับแรกเลยก็คือส่วนที่เป็นพื้นนะแล้วทุกขั้นจะต้องพัฒนาขึ้นตามลำดับนะครับไม่ใช่ขั้นที่1แล้วก็โดดไปขั้นที่5หรือว่าขั้นที่4หรือ3ไม่ได้นะครับจะต้อง1 2 3 4 5นะต้องเป็นตาม step แบบนี้ขั้นที่1ครับขั้นที่1ก็คือความต้องการทางด้านของร่างกายก็คือความต้องการที่เป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำเนินชีวิตนั่นเองครับเราอาจจะต้องการนะครับอากาศน้ำอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคต้องการการพักผ่อนนอนหลับต่างๆเหล่านี้ต้องการการปกป้องอะไรนี้เป็นต้นนะครับมาสู่ประเด็นที่2ครับ ขั้นที่2นี่เรามีความต้องการความมั่นคงปลอดภัยนะครับก็คือความต้องการที่จะมีชีวิตอย่าง ปลอดภัยนะไม่มีภัยอันตรายต่างๆมาแผ่วพานรบกวนเรานะครับในขั้นตอนที่3ครับเราต้องการความรักแล้วก็การเป็นที่ยอมรับของกลุ่มนะเราต้องการมิตรภาพนะหมายถึงว่าอะไรครับมนุษย์ต้องไปอยู่ในกลุ่มใดก็ตามเราก็อยากจะมีบทบาทนะครับหรือว่าเป็นที่ยอมรับในกลุ่มอย่างในโครงการ To be number one เนี่ย อันนี้ชัดเจนมากนะครับคือเขามองออกว่ามนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วต้องการการยอมรับจากสังคม นะ และที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องยอมรับตัวเองให้ได้เนี่ยนี่เป็นสิ่งสำคัญ ครับต่อไปครับขั้นที่4ก็คือความต้องการได้รับการยกย่องจากผู้อื่นนี่ก็คือ self esteem นะเป็นความต้องการที่ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจนะในตัวของตัวเอง และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็จะ นำไปสู่ขั้นตอนที่5ก็คือความต้องการในการเข้าใจแล้วก็ รู้จักตนเองของมนุษย์นะครับอันนี้เป็นความต้องการขั้นสูงสุดแล้วนะครับที่มนุษย์จะสามารถพัฒนาตนเองมาได้แต่อย่างไรก็ตามครับหลายคนก็อาจจะติดข้องอยู่ในความต้องการขั้นต่างๆคือไม่ได้พัฒนาไปสู่ขั้นความต้องการขั้นสุดท้ายอย่างในกรณีของฟักนี่ครับ เมื่อเราพิจารณาจากบทบาทของฟักเนี้ยนะเราจะพบว่าฟักนี่มีความต้องการอยู่ในขั้นที่3แล้วก็ขั้นที่4ครับเพราะว่าอะไรครับเดิมทีเนี่ยฟักมีที่มาจากเด็กวัดธรรมดานะครับแล้วก็ป.4 บวชเป็นเณร ประพฤติดีประพฤติชอบตาม concept ที่ชาวบ้านต้องการชาวบ้านก็คาดหวังว่าฟักจะเป็นตัวแทนของหลวงพ่อเจ้าอาวาสได้ในภายภาคหน้าแล้วต่างก็ยกย่องสรรเสริญนะครับแล้วก็ให้ฟักเป็นแบบอย่างของสังคมนะสิ่งที่ พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ทำให้ฟักนั้นน่าจะเกิดการยึดติดนะยึดมั่นในตัวตนดังที่กล่าวมานี้ครับก็คือความต้องการในขั้นที่4แต่นี้พอชาวบ้านเข้าใจนะครับว่าฟักนั้นมีความสัมพันธ์ทางเพศกับสมทรงเนี่ยมันก็เลยทำให้ฟักเป็นที่รังเกียจของชาวบ้าน ความต้องการของฟักเนี่ยจากขั้นตอนที่4มันก็ ลดระดับลงมาเหลืออยู่ในขั้นที่3ยังไงก็ตามครับฟักก็ยังคงโหยหาการเคารพนับถือจากชาวบ้านเหมือนดังก่อนนะครับเหมือนกับเราจะเห็นได้จากการที่ฟักพยายามจะกลับไปบวชคิดจะบวชแต่แล้ว ก็ต้องล้มเลิกความคิดนั้นๆไป นะครับนั่นเองครับใน ประเด็นนี้นะครับ การที่ฟักไม่ได้ขับไล่สมทรงออกไปเนี่ยหลายคนก็จะพูดถึงประเด็นนี้ตลอดว่าเอ้าถึงอย่างไรก็ตามฟักก็ไม่ได้ไล่สมทรงออกไปนะเขาก็อยู่กับสมทรงตั้งแต่ต้นเรื่องจนกระทั่งเขาตายอ่ะ สมทรงก็ไม่ได้ไปไหนโอเคเขาอาจจะคิดแต่นั่นเองครับเรามาดูความคิดของฟักกันดีกว่าว่า ความคิดของฟักนั้นมันสามารถวิเคราะห์ได้หรือไม่ครับเพราะว่าการที่ฟักไม่ได้ไล่สมทรงออกไปจากชีวิตต่อหน้าต่อตาชาวบ้านเนี่ย มันจะดูเหมือนว่าฟักมีคุณธรรมในสายตาผู้อ่านใช่ไหมครับคือเขา ยอมที่จะเลี้ยงดูหญิงบ้าไว้นะโดยที่ไม่โอนอ่อนต่อสังคมแต่ที่ถ้าเกิดเราดูฉากต่างๆเนี่ยที่ฟักต้องต่อสู้กับจิตใต้สำนึกของตนเองทั้งนั้นเลยเราจะรู้ว่าส่วนลึกของฟักเนี่ยเขาเป็นอย่างไรอย่างในข้อความนี้เขาบอกว่าถ้าไม่มีนางคนนี้ ข้าคงบวชให้พ่อไปแล้วไม่ต้องมาเป็นทุกข์วุ่นวายใจอยู่ทุกวันนี้ชื่อเสียงนี่ไม่มีเหลือแล้วหมดแล้วเอาเมียมาทำเอาเมียพ่อมาทำเมียตัวเองหมดท่า ก็คือพูดง่ายอันนี้ก็ไปสนองตอบรับแนวคิดของชองปอนซาร์อีกแล้วที่บอกอะไรกันนรกคือผู้อื่นคือถ้าไม่มีสมทรงเนี่ยตัวฟักเองก็ บวชแล้วบวชก็คือนัยยะแห่งความเจริญนัยยะแห่งความยอมรับใน concept ของเรื่องนี้ อีกข้อความหนึ่งครับ หรือจะไล่มันไปอยู่ที่อื่นดีวะหลอกไปจังหวัดแล้วกูหนีกลับมาคนเดียวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของกูลาออกจากภารโรงไปเลยแล้วบวชไม่ต้องสึกเลยดีไหมเออดีชาวบ้านได้หาว่ามึงพอได้แล้วก็ถีบหัวส่งให้เมียกระเซาะกระเซิงน่าสงสารเร็วหนักกว่าเก่าเข้าไปอีกนี่ครับอันนี้ทำอะไรครับหนึ่งเลยฟักคิดจะไล่สมทรงออกไป สองคือเขาจะหลอกสมทรงนะซึ่งเปรียบประดุจเด็กไร้เดียงสาเนี่ยนะให้ออกไปจากชีวิตเขา ทีนี้ เขาก็กะว่าอะไรครับจะลาออกจากภารโรงอีกเพราะว่าภารโรงเนี่ยฟักก็มองว่าจริงๆแล้วเป็นอาชีพที่ต้อยต่ำ ไปบวชเป็นพระเลยดีกว่านะเพราะว่าไม่มีภาระ ที่ต้องดูแลพ่ออีกแล้วนะครับบวชเป็นพระไม่ต้องสึกเลยเพื่ออะไรครับเพื่อความเจริญอย่างที่เมื่อกี้เราวิเคราะห์กันไปแล้ว แต่ฟักก็ต้อง รบกับจิตสำนึกตัวเองที่ว่าชาวบ้านจะวิพากษ์วิจารณ์ฟักว่า ไม่รู้จักอิ่มเต็มนะก็คือได้แล้วก็ทิ้งนะสมทรงไปนะให้สมทรงอยู่อย่างอีบ้าอีบ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือแม้กระทั่งข้อความนี้เนี่ยครับที่บอกว่าหรือยังอยากจะไล่มันไปอีกเพื่อให้ตัวมึงเองบริสุทธิ์เป็นคนดีอยู่คนเดียวคนอื่นจะเดือดร้อนยังไงก็ช่าง ฟักคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องที่จะไล่ไม้สมทรงไปในสุดเขาก็ตัดสินใจว่า กูทำไม่ได้ เขาทำไม่ได้ครับนะเขาทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขารักสมทรงหรือเขารักตัวเองครับนะถ้าเรียนอ่านมาทั้งหมดนักเรียนจะรู้เลยว่าฟักรักตัวเองนะเหตุผลที่ฟักให้สมทรงอยู่เนี่ยเป็นเหตุผลเพื่อตัวเองทั้งนั้นไม่ได้คิดเพื่อสมทรงสักเท่าไหร่เลยนะครับนี่ครับต่อมาครับ จริงอยู่นะที่ว่าฟักตัดสินใจไม่ได้สมทรงออกจากบ้านเนี่ยทั้งนั้นที่ว่าการกระทำดังกล่าวนี้จะทำให้ชาวบ้านพากันปักใจเชื่อนะครับว่าเขาร่วมหลับนอนกับสมทรงเมียพ่อเนี่ยแล้วก็ทำให้ฟักกลายเป็นที่รังเกียจเดียดฉันของชาวบ้านต่อไปแต่นั้นก็เพราะอะไรครับพอฟักได้ประเมินสถานการณ์ดูแล้วนะครับว่าการไล่สมทรงไปจากบ้านนั้นเอาเข้าจริงก็ไม่ได้ทำให้เขาพ้นจากคำครหานินทาของชาวบ้านแต่อย่างไรเลยนะหนักไปกว่านั้นครับเขาอาจจะถูกตำหนิได้ด้วยนะว่าพอได้แล้วก็ถีบหัวส่งซึ่งมันไม่ใช่คำที่ฟักปรารถนาหรอกนะครับดังนั้นไม่ว่าสมทรงจะอยู่หรือจะไปครับฟักก็ตกเป็นจำเลยของสังคมให้สังคมเป็นผู้พิพากษาอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเมื่อเหตุการณ์นั้นนำมาซึ่งผลกระทบที่หนักหน่วงเนี่ย ครับสุดท้ายฟักก็เลือกหนีปัญหาด้วยวิธีอื่นคือแทนจะไปจัดการกับสมทรงหรือจัดการกับความรู้สึกของตัวเองเนี่ยนะครับ ฟักกลับไปดื่มเหล้าตามคำแนะนำของสัปเหร่อไข่ โดยเหตุผลแรกก็อ้างว่าเพื่อเป็นการคลายเครียด แต่ทำไปทำมาก็คือ ฟักลงแดงตายในที่สุด ฟักคือใครครับฟักก็คือคนที่หวังผลเลิศอยากจะได้คำตอบที่ดีงามแต่การบริหารจัดการห่วยนะเขาไม่สามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตตนเองให้หลุดพ้นจากปัญหานี้ได้แล้วที่สุดแล้วถ้าเราจะว่าไปเนี่ยเอาเข้าจริงฟักเป็นคนที่ทำร้ายตัวเองตลอดมาเลยนะครับ นี่ครับในประเด็นต่อไปนะครับที่เราพบก็คือประเด็นเรื่องเหตุการณ์ตอนที่ฟักเนี่ยเขาไปฆ่าหมาดำนะครับ เราเห็นว่าภาพของชาวบ้านในเรื่องเนี่ยมันไม่ต่างอะไรเลยนะกับภาพชาวบ้านที่ปรากฏอยู่ในเหตุการณ์ 6 ตุลานะปี 2519 นี่นะครับที่มีการลุมทำร้ายนักศึกษาแล้วก็จับนักศึกษานั้นมาแขวนคอที่ต้นมะขามนะแล้วก็ฟาดด้วยเก้าอี้เหล็กนะครับหรือว่าการจุดไฟเผาคนทั้งเป็นแล้วก็โห่ร้องอึกกระทึกด้วยความสะใจหรือว่าการ จับผู้หญิงมานะครับแล้วก็ ร่วมเพศนะข่มขืนอะไรเงี้ยแล้วก็ฆ่าให้ตายโดยที่ไม่มีความผิดอะไรนั่นเป็นเหตุการณ์ที่ มีความเชื่อมโยงกับเรื่องนี้นะครับทีนี้มันก็ไม่ใช่ความจงใจของครูหรอกที่จะดึงเข้ามาสู่เรื่องนี้นะเพราะว่าตัวของชาติกอบจิตติเองเนี่ยที่เป็นนักเขียนเรื่องนี้เขาก็ยอมรับว่าฉากหมาดำเนี่ย เขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์ในยุค 6 ตุลานี่แหละครับ 6 ตุลานี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่นักเรียนควรที่จะไปศึกษาค้นคว้านะครับแล้วก็ต่อยอดองค์ความรู้นะครับแต่ที่กูจะพูดคร่าวๆนิดนึงเนี่ยนะก็คือมันเป็น ประวัติศาสตร์หนึ่งอ่ะที่ เกิดการนองเลือดครั้งใหญ่มากๆเลยนะในสังคมไทยนะครับเพราะว่ามันมีเจ้าหน้าที่นะฝ่ายรัฐบาลเนี่ยแล้วก็ เขาเรียกว่ากลุ่มขวาจัดขวาจัดก็คือพวกอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับหลายกลุ่มเลยร่วมมือกันสังหารหมู่นักศึกษานะแล้วก็ประชาชนที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะกลางเมืองกรุงเทพของเราเนี่ยแล้วก็มีคนตายเนี่ยอย่างน้อยๆเลยนะ41 คนบาดเจ็บนี่เยอะครับ เป็นร้อยนะเนี่ยนะประมาณ150กว่าคนนะครับแล้วก็การสังหารครั้งนี้เนี่ยมันเป็นข่าวที่ดังไปทั่วโลกนะแล้วก็ที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ มันไม่มีการจับกุมฆาตกรผู้ก่อการสังหารได้เลยแม้แต่คนเดียวนะถ้าตรงกันข้ามครับนักศึกษาประชาชนที่รอดจากการถูกสังหารเนี่ยหลายพันคนเลยครับถูกจับกุมทั้งหมดภายในวันนั้น แล้วก็แม้ว่าเวลาต่อมาครับผู้ถูกจับกุมจะได้รับการประกันตัวมาอะไรก็ตามเนี่ยครับแต่สุดท้ายก็ยังคงเหลืออีกนะบางส่วนที่ต้องดำเนินคดีนะทั้งผู้ชายผู้หญิงด้วยครับ แล้วก็พวกนี้ครับถูก ดำเนินคดีหลายปีนะครับกว่าจะได้รับการปล่อยตัวออกมานะผู้ที่ก่อการสังหารเนี่ยจริงๆแล้วควรจะเป็นจำเลยตัวจริงนะก็คือรัฐบาลแล้วก็ผู้ที่กุมอำนาจในยุคนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ไม่มีการกล่าวถึงนะว่าจะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่รุนแรงแบบนี้อย่างไรขนาดว่าพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เนี่ยที่เป็นนายกในตอนนั้นนะครับที่ เป็นผู้ที่ปล่อยผู้ต้องหา 6 ตุลาเนี่ยถึงก็กล่าวว่าแล้วก็แล้วกันไปนะลืมมันไปเถอะเหมือนกับว่าจะให้ลืมกรณีฆาตกรรมแบบนี้นะสังหารหมู่เนี่ยออกไปซะไม่ให้กล่าวถึงคนร้ายแบบนี้อีกนะครับและนะครับในความเป็นจริงในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับนะถือว่าเป็น ประเทศที่ กำลังพัฒนานะคำว่ากำลังพัฒนาก็คือด้อยพัฒนานี่นะครับนะมันก็ ถือว่า มันก็ต้องมีการใช้อิทธิพลเนี่ยมืดๆเนี่ยในประเทศที่ล้าหลังเนี่ยค่อนข้างมากแต่ว่าไอเหตุการณ์ 6 ตุลาเนี่ยมันก็น่าที่จะดำเนินคดีนะครับเพราะว่ามันเป็นข่าวที่ ดังไปทั่วโลกนะครับแล้วก็นักเรียนครับดูจากรูปนี้นะครับครูจะไม่อธิบายแล้วกันแต่ว่ารูปนี้มันมีนัยยะนะนักเรียนไปสืบค้นเอาถ้าสนใจนะครับไปสืบค้นเอาเองนะแต่ก็มีนัยยะที่ทำให้รูปแรกเลยนะครับเนี่ยรูปแรกเลยเนี่ยรูปนี้นะครับ รูปนี้เป็นรูปที่ทำให้เหตุการณ์มันบานปลายเลยนะครับนะเป็นสื่อที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่สยดสยองตามมาในภายหลังซึ่งนักเรียน ก็ควรจะไปศึกษาต่อไปนะนักเรียนสังเกตรูปนี้ดีๆนะบางคนอาจจะได้คำตอบแล้วก็ได้ นะครับ อ่ะนักเรียนครับเราจะพักประเด็นเรื่องของ 6 ตุลาไว้นะครับแต่ครูจะบอกว่าอะไรครับเพราะว่าไอ้การรุมทำร้ายนักศึกษาเนี่ยกับการที่ฟักเขาไปฆ่าหมาดำเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะครับมันเป็น อะไรที่ คล้ายคลึงกันนะครับเพราะว่า ชาวบ้านเนี่ยที่ปรากฏในเรื่องนี้ครับเขายืนดูอย่างแบบว่า เชียร์ด้วยนะครับบอกว่าเอ้ยฟาดสิฟาดสิฟาดไปเลยฟาดไปเลยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละซ้ำอีกหน่อยซ้ำอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ รุนแรงปรากฏอยู่ตรงหน้าแต่ก็แทนจะห้ามปรามกับสนับสนุนแล้วก็เชียร์ให้ดำเนินการแบบนั้นนะครับ นะครับในฉากที่ฟักตีหมาดำตายนะครับ มันก็ถือว่าเป็นฉากสำคัญฉากหนึ่งเลยในนวนิยายเรื่องนี้เพราะว่าหมาดำเนี่ยเป็นหมาที่ถูกสงสัยใช่ไหมครับว่าเป็นหมาบ้าไอ้หมาบ้าตัวนี้ครับเอาเข้าจริงแล้วมันก็คือสัญลักษณ์แทนตัวฟักเองนั่นแหละครับ นะเพราะอะไรเพราะว่า ทั้งหมาดำและฟักนั้นถูกชาวบ้านตัดสินอย่างคติว่าเป็นภัยต่อสังคมใช่ไหมครับเพียงเพราะอะไรเพราะว่าหมาดำนั้น น้ำลายฟูมปากนะน้ำลายแตกฟอง แต่วันนั้นเป็นวันที่อากาศร้อนไงครับนะนักเรียนครับเวลาหมานั่นน่ะเวลาหน้าร้อนนะครับสุนัขจะมี การขับน้ำลายออกมามันจะหยดติ้ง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 เลยคือมันเป็นการปรับอุณหภูมิเขาไม่ได้บ้านะครับแต่ตัวเนี้ยตัวดำด้วยสกปรกด้วยหางตกด้วยคือพูดง่ายลักษณะเป็นหมาเถื่อนอ่ะ มันก็ง่ายที่คนเขาจะสรุปนะแล้วประเมินว่าหมาตัวเนี้ยบ้าถูกไหมครับ ก็เหมือนกับฟักนะครับฟักที่อยู่บ้านหลังเดียวกับสมทรงหญิงบ้านะฟักก็ถูกกล่าวหาว่าเขามีความสัมพันธ์ทางเพศกับสมทรงแม่เลี้ยงของตัวเองเมียพ่อนะครับนั้นชาวบ้านเห็นไม่เห็นไม่รู้ครับแต่เขาสนุกที่จะฟังเรื่องแบบนี้ เขาก็เมคขึ้นมาว่าสมทรงกับฟักมีความสัมพันธ์ทางเพศต่อกัน ทีนี้มันก็น่าขำนะครับคำว่า irony of fate เนี่ยก็คือ ตลกร้ายอ่ะของโชคชะตาเนี่ยนะครับนะ คือฟักเองเนี่ยพูดง่ายมีโชคชะตาไปในทางเดียวกับหมาดำเนี่ยแต่เขาต้องมาสังหารหมาดำนะมันก็เป็นเรื่องที่ ผู้เขียนเนี่ยสามารถที่จะ ฝังนะแนวคิดแบบนี้ได้อย่างซับซ้อนเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้แทนที่ตัวฟักเองเนี่ยนะจะมีความเห็นอกเห็นใจหมาดำที่ตกระกำลำบากกับตัวเองเนี่ยนะครับแต่เขากลับเป็นผู้ที่สังหารมันอย่างเลือดเย็น แต่จริงๆว่าจะไปฟักก็คงไม่ได้อยากจะทำเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเขาเองก็นึกฝันว่าการฆ่าหมาดำก็คงจะได้รับการยอมรับจากสังคมบ้างนะเขาก็ฆ่าหมาดำเพื่อการนั้น แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จในรูปแบบนั้นนั่นนะครับอาจารย์ชูศักดิ์ภัทรกุลวณิชเนี่ยนะครับก็ได้ ศึกษาเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะก่อนที่จะให้ความเห็นว่าคำพิพากษานี้เป็นวรรณกรรมที่มี2โครงเรื่องซ้อนกันก็คือโครงเรื่องแรกครับเป็นโครงเรื่องที่ บอกว่าปัจเจกบุคคลเนี่ยหรือว่าปัจเจกชนเนี่ยนะเป็นเหยื่อของสังคม อีกโครงเรื่องหนึ่งก็คือโครงเรื่องที่ว่าด้วยการล่มสลายของชนบทเพราะการพัฒนาเป็นเหตุนั่นนะครับเหตุที่มี2โครงเรื่องเนี่ยซ้อนกันอยู่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรื่องคำพิพากษานั้นถูกเขียนขึ้นในช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านจากกระแสวรรณกรรมเพื่อชีวิตนั้นไปสู่วรรณกรรมเชิงสร้างสรรค์นะประเด็นในเรื่องของการล่มสลายชนบทเนี่ยนะมันเป็น มุมมองภาพสะท้อนความตกต่ำของกระแสวรรณกรรมวิจารณ์เพื่อชีวิตเนี่ยนะครับทีนี้ยังไงก็ตามนั่นเองครับวรรณกรรมเรื่องนี้ก็มีความย้อนแย้งอยู่ในตัวเองเพราะว่า หลายคนจะมองว่าฟักนั้นเป็นเหยื่อของสังคมนะครับแต่เอาเข้าจริงแล้วฟักไม่ใช่ครับเพราะว่าฟักเขาไม่ได้ปรารถนาที่จะแยกออกจากสังคมนะครับเขาต้องการการรวมกลุ่มและต้องการการยอมรับจากสังคมเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ทีนี้นอกจากนี้ครับเราก็จะเห็นได้ว่า คนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นคนชนบทใช่ไหมครับในภาพจำของเราตั้งแต่วัยเด็กเรามองว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่น่ารัก นะน่าเลื่อมใสคนแก่ก็นิ่งสงบนะเป็นคนที่มีเหตุผลใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแต่ถ้าเราดูเรื่องนี้จะรู้เลยว่า ชาวบ้านทุกคนนะแทบจะมีความชั่วร้ายความโหดเหี้ยมอำมหิตสิงสถิตอยู่ในใจของตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้น ประเด็นที่2ครับก็คือการที่เราจะวิเคราะห์ว่า ถ้าฟักไม่ใช่เหยื่อของสังคมแล้วเนี่ยนะครับใครล่ะที่ตกเป็นเหยื่อของสังคมนะครับนี่ครับก็มีแต่ฟักกับสมทรงเท่านั้นใช่ไหมครับที่เรานำมาวิเคราะห์ถ้าฟักไม่ใช่คำตอบก็ต้องเป็น สมทรงแต่เพียงผู้เดียวนะครับสมทรงนี่แหละครับเป็นเหยื่อที่แท้จริงเพราะว่าสมทรงนั้นเธอถูกสังคมกำจัดออกไปเพราะความที่เธอเป็นคนนอกครับหรือว่าคำที่พอจะเปรียบได้ก็คือคำว่า the alternate หรือคือความเป็นอื่นเธอถูกสถาปนาความเป็นอื่นให้เกิดขึ้นในตนตัวของเธอเนี่ยครับเพราะฉะนั้น สังคมไม่ต้องการเธอครับแล้วก็ประทับตาตัวเธอเองนั้นว่าเป็นคนบ้าไอ้ลักษณะที่พูดมาเนี้ยแสดงเห็นว่า ตัวเธอเนี่ยเป็นปัจเจกบุคคลเป็นไปได้อย่างไรครับเพราะอะไรคนบ้าก็คือคนที่ทำอะไรตามอำเภอใจอย่างเช่นคำว่าเสรีเนี่ยนะเสรีเนี่ยมันมาจากคำว่า ทำตามใจตัวเองนะถ้าเอาเข้าจริงแล้วเพราะฉะนั้นเธอเนี่ยครับสมทรงเนี่ยครับเป็นคนที่มีเสรีภาพอย่างแท้จริง และไอ้เสรีของสมทรงเนี่ยก็อย่างที่บอกครับ เขาเข้าไปล่วงล้ำนะผู้อื่นด้วย สมทรงไม่อยู่ในแบบแผนครับแล้วเขาก็ไม่ตกอยู่ในอำนาจกระแสหลักของสังคมนะนอกจากจะเป็น the alternate ที่สังคมหวาดระแวงเพราะว่าควบคุมไม่ได้แล้วเนี่ยนะสมทรงก็ส่วนหนึ่งก็เป็นภาพหลอนด้วยครับภาพหลอนอะไรครับภาพหลอนความปรารถนาส่วนลึกของผู้ชายทั้งหลาย ฟักเองก็ยังเกือบเผลอใจนะครับในเรื่องเนี่ยฟักเองก็ลำพึงลำพันและพยายามที่จะหักห้ามสะกดใจตนเองอยู่หลายครั้งทีเดียวแล้วชาวบ้านล่ะครับชาวบ้านที่คร่ำวอดอยู่ใน วงการโลกีอ่ะเป็นอย่างดีอ่ะทำไมถึงจะไม่คิดกับสมทรงแบบนั้นครับเพราะนั้นสมทรงก็เหมือนกับดาวโป๊ดาวยั่วนะซึ่ง ว่าไปแล้วก็คือ การสร้างความชอบธรรมในการที่จะกำจัดสมทรงออกไปจากหมู่บ้านนี้นะครับเพราะนั้นสมทรงจึงต้อง ออกไปจากหมู่บ้านพร้อมกับการใส่ร้ายป้ายสีที่ไม่มีวันที่จะลบเลือนไปได้ นี่ถ้าเกิดเราจะบอกว่าเหยื่อที่แท้จริงคือสมทรงเนี่ย เราก็ฟันธงไปเลยครับว่าตัวละครเอกในเรื่องนี้จริงๆแล้วคือสมทรงไม่ใช่ฟักนะครับ นั่นเองครับเราอาจจะอธิบายได้นิดนึงนะว่าความรู้สึกของชาวบ้านที่มีต่อฟักเนี่ยมันเป็นเสมือนกับการทดเทิดความขาดหายบางอย่างของตัวเองไป พูดง่ายๆครับก็คือภาพลักษณ์ของฟักเนี่ยสูงส่งเป็นที่ยอมรับในสังคม นะแต่ว่าภายหลังเนี่ยต้องมาเหลวแหลกเละเทะอันนี้แหละครับคือความต้องการส่วนลึกของชาวบ้าน เพราะอะไรครับตัวแทนของฟักในวัยเด็กคือสามเณรเนี่ยเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์นะความ สวยงามนะตามแนวคิดของชาวบ้านครับชาวบ้านก็หวังว่าฟักเนี่ยจะมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของคนในชุมชนในอนาคตนะแทนหลวงพ่อเจ้าอาวาสหรือว่ากำนันต่างๆนี่นะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยฟักก็เลยถูกเลือกให้เป็นตัวละครในโครงเรื่องที่น่าบัดสี เพื่ออะไรครับเพื่อชดเชยความรู้สึกของตนเองที่ว่าเอ๊ะเรารู้สึกต่ำต้อยนะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับทีนี้การที่ฟักถูกประณามจากสังคมเนี่ยก็ทำให้พวกเขาเนี่ยรู้ว่าฟักเป็นเพียงแค่ปุถุชนทั่วไปเท่านั้นครับไม่หนำซ้ำยังเป็นคนที่มีการวิปริตด้วยเพราะเอาคนบ้ามาเป็นภรรยาเอาเมียพ่อมาเป็นภรรยาใช่ครับ ไอ้วิถีแบบนี้ไม่ได้รับการยอมรับในสังคมอยู่แล้วเหตุการณ์เช่นนี้ก็เท่ากับว่าฟักนั้นช่วยยกระดับความสูงส่งให้กับชาวบ้านไปนะครับเพราะว่าเมื่อฟักกลายเป็นคนชั่วชาวบ้านที่อาจจะถูกด่าว่าหรือว่าประณามในสังคมอยู่แล้วในสังคมเนี่ยนะฮะ ก็ จะรู้สึกดีขึ้น นะครับก็เหมือนกับว่าอะไรครับเรานินทาคนอื่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่นินทาผู้อื่นก็คือคนที่รู้สึกว่าตัวเองต้อยต่ำและไม่สูงส่งเท่ากับผู้ที่ถูกนินทา จึงพยายามที่จะทำไมครับ สร้างสถานการณ์หรือสร้างเรื่องมารับเขาทำให้เขา ต่ำ นะหรือว่าไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม คือพูดง่ายเหมือนกับว่าเราแข่งกับเขาไม่ได้อะเราก็เลยพาเอาเขามาด่าว่านินทานี่ครับเป็นลักษณะที่ พอจะอนุมานได้นะครับจากเรื่องคำพิพากษานั่นเอง นี่นะครับจากภาพของสามเณรน้อยที่น่ารักกลับกลายเป็นคนที่ บ้ากามแล้วก็หมกมุ่นนะในตัวสมทรง นี่ในประเด็นนี้ครับเราก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าฟักนั้นก็คงไม่ต่างอะไรกับแพะที่รับบาปในสังคม ในตัวของสมทรงเองครับก็เปรียบได้กับเสรีชนผู้ที่ไม่ยึดติดอยู่กับขนบนะแล้วก็เที่ยวซอกแซกนะรับรู้เรื่องราวอันปกปิดของสังคมเนี่ยนะดังนั้นการที่ชาวบ้านจะให้เหตุผลว่าสมทรงจะทำร้ายเด็กหรือว่าทำอนาจารต่อหน้าพระสงฆ์เนี่ยนะครับ ก็จะนำมาสู่ความชอบธรรมที่จะกำจัดสมทรงออกไปจากสังคมนั้นให้ได้นะมันก็เหมือนกับเป็นข้ออ้างหนึ่งนะครับที่จะปกปิดความผิดหรือความไม่ดีไม่งามของตนให้สังคมได้รับรู้นะเพื่อที่ว่าตัวของคนคนนั้นเนี่ยจะได้ทำในสิ่งที่เคยทำได้อย่างไม่รู้สึกผิดบาป เพราะว่าอะไรครับพูดง่ายๆนักเรียนเหมือนประมาณว่า ชาวบ้านอยากให้สมทรงไปสัก คือฟักตายก็ยังไม่สาแก่ใจสมทรงต้องไปด้วยเพราะว่าสมทรงเนี่ยชอบไปแอบดูชาวบ้านเขาทำนู่นทำนี่ปีนหน้าต่างบางทีชาวบ้านเขากำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่สมทรงก็ไปแอบดู อะไรอย่างนี้เป็นต้นคือไปซอกแซกรับรู้เรื่องของคนนั้นคนนี้แล้วเวลาใครคุยกันก็ชอบไปนั่งฟังสิ่งเหล่านี้ชาวบ้านเขาไม่ชอบเขารู้สึกว่าสมทรงมาขัดจังหวะนะหรือว่ามาเปลี่ยนวิถีที่เขา ปรารถนาจะให้เป็นแบบเดิมเนี่ยนะให้เปลี่ยนไปนั้นเขารับไม่ได้นะครับดังนั้นเมื่อหมู่บ้านนี้ปราศจากฟักแล้วก็สมทรงแล้วเนี่ยนะครับหมู่บ้านก็กลับมาปกติวงเล็บนะครับตามวิถีของตน คือวิถีที่เป็นแบบนี้ครับ นินทานะว่าร้ายดื่มเหล้าดื่มสุรายาเมาตั้งวงนักเลง นะ ใช้อิทธิพลอำนาจเล่นพรรคเล่นพวกเนี่ยแหละครับคือสังคมตามวิถีของตนที่ชาวบ้านนี้ต้องการเขาไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ต้องการสิทธิเสรีภาพอะไรให้ดีกว่านี้ นั่นเองครับในสังคม แบบหมู่บ้านถ้าเราขยายมาพิจารณาสังคมประเทศของเรานะในห้วงเวลาต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างจะมีความสอดคล้องทีเดียวครับนะเนื่องจากว่าวรรณกรรมเรื่องใดๆเนี่ยก็ย่อมจะสะท้อนสังคมนะในแง่มุมของ การสะท้อนและหยิบยกประเด็นต่างๆมาศึกษา เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่า หมู่บ้านนี้จะพินาศนะหรือว่าจะดำเนินอยู่ต่อไปตามวิถีชีวิตของตนเองแล้วนะครับด้วยการที่ตัดสมทรงตัวแทนแห่งเสรีภาพออกไปนะตัดฟักนะคนที่ คบหาหรือว่ายอมรับในแนวคิดแบบเสรีภาพออกไปแล้วหมู่บ้านจะอยู่กันเป็นปกติสุขนะ ประเทศเราก็เช่นเดียวกันครับนะอาจจะต้องเป็นลักษณะแบบนั้นนะซึ่งก็แล้วแต่นักเรียนจะคิดนะก็ให้ไปคิดเป็นการบ้านนะการคิดก็เป็นประโยชน์นะจะคิดมากคิดน้อยก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ